สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 4 นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่น Arena Mode กัน ซึ่งไม่ได้เล่นมาสักพักนึงแล้วเนอะ เรากลับมาเล่นกันอีกรอบนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงครบรอบ 3 ปีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ตัวพิเศษครบรอบ 3 ปีในการเล่น Arena วันนี้ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย นี่ ตัว ครบรอบ 3 ปีนะคะ มีใครบ้างก็มีปาร์ตี้เค้กบราวตัวนี้นะคะ มีโกแชมเปญโคนี่ แล้วก็ ตบท้ายด้วยแฟชั่นนิสต้าช็อกโก้นั่นเอง 3 ตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะ เล่นด้วย 3 ตัวนี้แหละ <laughs> ปะลุย ไม่ต้องเอาเพื่อนไปแน่ เราเก่งกล้าสามารถไปดูตัว limited กัน
3, 2, 1, fight!
มาแล้ว ออกมาก่อนเลยบราวน้องบราว นี่แชมเปญนี่มัน สุดยอดจริง อ้าวโดนกลายเป็นขนมสายไหมไปเรียบร้อย น้องบราวน้องบราว น้องบราวเสกสิลูกเสก เสกมาเนส <laughs> ได้แมวมาเป็นพวก ดีอ่ะ ฉันก็อยากจะมีแมวไว้ในครอบครองบ้าง เอาตอนนี้มาเป็นพวกกันหมดเลย จอมโจรคิดก็มานะ <laughs> แต่ว่าตัวที่ได้มาเป็นพวกเนี่ยเหมือนเกียร์ค่าของเกียร์ไม่ได้มาด้วยว่าปะรู้สึกแบบตัวบางๆ รู้สึกอ่อนๆไงไม่รู้ ผ่านไปได้ชิวๆสำหรับด่านแรกมาดูด่านที่2กันดีกว่านะฮะ ไปฮะ ตัวครบรอบ3ปี ฉลองครบรอบ3ปีกันไป ลุย น้องบราวออกมา เจอเอ็ดเวิร์ดฮะ ส่ง invitation card ไป นี่ได้ buff ช็อกโก้นะฮะ <laughs> ดึงมะนาวมาเป็นพวกเรียบร้อย เอาไฮบาระมาไฮบาระอ้าวฆ่าทิ้งไปซะละ โดเอ้ย ไฮบาระเลิศเอาได้ลูกกะมาเต้น ดื้อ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  บางทีน้องๆหลายคนมาดูอาจจะตกใจนะคะทำไมพี่กูมีตัวนี้แล้วล่ะไม่จริง <laughs> น้องบราวไปแฮปมา นี่ น้องบราวอ้าว โดน cancel skill ซะงั้น น้องบราวคะแน่เห็นไหมได้จอมสุทิศอ้าว เร็วไปปะ อยากได้ไฮบาระ เอาไฮบาระมาแซะ ไม่ได้ไฮบาระอะ ต่อ ด่านที่4นะคะอุ๊ย เจอบราวด้วยอะจะรอดปะเนี่ย เสกกันไปเสกกันมางงกันไปเลยคราวนี้
Three, two,
ดูซิดูซิ
fight!
น้องบราวออกไปฮะ เจอมิกุ ฟืบเราโจมตีไปเรียบร้อยเสกมานี่ได้เรือดำน้ำเรือดำน้ำก็มา ชนะเบย มาถึงด่านที่5กันแล้วฮะ นี่สู้ได้แบบชิวๆเลยนะชิวๆเบย
Three, two, one, fight!
บาวนี่ถึกมากอะถึกจริง มีความถึกบึกบึนสุดๆแล้วยิ่งใส่เกียร์มิกุไปนี่ <laughs> ถึกเลยอะ นี่ถ้ามันหลบ skill ได้แบบพิ้วๆหน่อยนะว่า โหด เฮ้ยเสกชาวบ้านมาเป็นพวกหน่อยดิ ไม่หนุกเบย อ้าว หัวจิ้มเค้กไปเรียบร้อย มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มด่านที่6โอ้โห โหดอยู่นะเนี่ย แต่น่าจะไหวอยู่แหละเฮ้ยทีมครบรอบ3ปีเราต้องสตรองสิต้องสตรองนะ
Three, two, one, fight!
คิด เสกเอาคิดมาอ้าวตายไปละ เรียบร้อยเอาเจมส์และสโนมิกุมาเรียบร้อย เฮ้ยดีอ่ะ ได้น้องมะนาวมาด้วยนะ เสกกันลืมเลยเอาตายไปแล้วตัวที่เสกนี่เห็นปะตัวที่เสกมันอ่อนๆอ่ะ เอาลอยมาลอย เอา ตายไปแล้วรอย เอาโดนสตันโดนสตันอยู่ โดนสตันอยู่น้องเบาน้องเบาลูก น้องเบา อย่านิ่งลูกหูนิ่งโคตรนาน นี่ไงอีกแล้วเนี่ย skill บราวนะคะ แต่ก็ยังชนะอยู่ เราต้องชนะแบบใสสะอาดได้กล่องแดงทุกอันนี่เสกได้ไฮบาลามาแล้ว ไฮบาลา รู้สึกดีใจมาก อยากได้ไฮบาลาจุง ตายไปแล้ว เสียใจ อยากได้ไฮบาระจุง <laughs> เสกเขามาเพียบเลยประเด็นเมื่อกี้ ด่านที่8โหคนนี้มีบราวด้วยแล้วก็มี คิดด้วย มีความโหด มากๆเอาเพื่อนไปดีไหม เผื่อช่วยได้ ไม่เอาเราต้องสตรองไม่ต้องเอาเพื่อนไปลุย
3, 2, 1, fight!
ชืบเสกอะไรมาอ้าวไม่จิ้มใครไม่โดนสักคนเลยใช่ไหม เสกมาเสก ได้ช้างมาฮะ <laughs> เอ้าโอ้โหตายละนาวตายละนาวเลย เสกมาเสกเสกเบาได้ปะ เบาเสกเบานี่ไง <laughs> ได้มะนาวแล้วกับสลุดมาทำดีมากทำดีมาก ทำดีเอาตายไปละ เอาโดนสตันของเรา ตอนนี้โดนสตันอยู่ยืนนิ่งเลยจ้ะยืน อย่างงี้ ยืนถือเทียนเป็น เทพีเสรีภาพเลย มีความกระตุกด้วยณจุดนี้นั่น skill เบานี่ทำกระตุกนะ มาถึงด่านที่9แล้วโอ้โหคนนี้ เฮ้ยแต่ไม่มีตัวใหม่เราเป็นตัว ครบรอบ3 ปีนะเราต้องชนะสิ
3, 2, 1, fight!
โอ้โห ทางนั้นนี่กว่าจะไล่ <laughs> เบาโดนจิ้ม อ้าว เอ๊ะ skill มันมีวืดด้วยเหรอ หรือว่ามันระยะมันเกินระยะหรือเปล่าก็เลยแบบ ไม่ได้ เอาได้มาแล้ว เอามาเยอะๆลูก เอามาเยอะๆเลย เอาตัวชาวบ้านมาเต็มเลยตอนนี้ค่ะ ด่านสุดท้ายแล้ว ทีมครบรอบ 3 ปีนี่จะสามารถ สู้ชนะได้หรือเปล่านะคะ โดยไม่ใช้เพื่อนด้วยนะคะ ก็ น่าจะได้ละมั้งเหลือแค่ด่านเดียวเองนะคะ ลุยฮะ ด่านสุดท้ายของทีม ครบรอบ 3 ปี โอเค
Two, one, fight!
มา ด่านสุดท้ายฮะ ด่าน 10 อารีนาด่าน 10 มาดูทีม น้องบราวไปก่อน ยังไงยิงไปเรียบร้อยตายเกลื่อน น้องบาวเสกมาลูกเสกมา เสกมา เสกมา เอาคิดมาคิด คิด เอาคิดมา เอายืนนิ่งทำไมเนี่ยเสกสิเสก เสกมา อ้าวไม่โดน เฮ้ย เสกมาฮะบราวฮะ เสกมา เสกเร็ว ยิงทิ้งหมดเลยอะ นี่เรียบร้อยเสกมาอ้าวแล้วก็ตายเร็วไปปะ แต่มันสนุกดีนะคะ แล้วก็ skill มันค่อนข้างกวนมากเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ <laughs> เสกชาวบ้านตลอด แล้วก็ skill ที่เป็นแบบเพิ่มพลังโจมตีก็ใช้ดีมาก คือแบบโดนแบบแรงมากนะคะ skill บาวก็เป็น skill ที่น่าสนใจมากนะคะ เรียบร้อย ก็ arena mode นะคะ พอครบ ชนะด่าน10ได้นะคะ ก็ได้ 100,000 coin เลย แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้ขนนกสีรุ้งกับขนนกสีทองด้วย แล้วก็เกียร์ต่างๆนะคะ เรียบร้อย arena เคลียร์เรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับทีมครบรอบ 3 ปีนะคะ ทั้งน้องปาร์ตี้เค้กบราวโกแชมเปญโคนี่ แล้วก็แฟชั่นนิสต้าช็อกโก้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างเก่งมากๆ แล้วก็หลายคนเนี่ยชื่นชอบ พยายามหามาไว้ในครอบครองนะคะ ใครที่ยังไม่มีอย่าลืมไปกดกาชากัน วันนี้Kukkuลาไปแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามกันก็กดติดตามด้วยนะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Rangers อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ด้านล่างเลย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย